ใครหิวข้าว พี่เหรอ ไปไปไป หิวข้าวเหรอลูก ไม่กินเองอะลูก หนูไม่กินเองเหรอ โอ้ อาหารก็มีไว้ให้นี่ไม่กินเองเหรอลูก นะพ่อกดให้ก่อน บอกให้กดนี่สามครั้งก็ได้กินแล้ว ไหนเห็นไหม กินนี่ลูก ฮะ ไม่กินเหรอ ต้องป้อนอีกแล้วเหรอ ทำไม ป้อนพ่อให้พ่อป้อนเหรอ กินเองก็ไม่กิน มามามา อ่ะ นั่งลงดีๆ เออ นั่งลง อ่ะ เดี๋ยวพ่อไปทำงาน พ่อไม่ได้ป้อนนะ ค่อยๆกิน หกหมดแล้ว อร่อยไหม อิ่มแล้วเหรอ กิน จะกินก็รีบกินลูก ร้อนๆ ตัดขนซะเกลี้ยงเลย เดี๋ยวขนยาวก็เท่เหมือนเดิมเลยลูก เดี๋ยวดูดิ ขึ้น ยาวขึ้นหรือยังขน ตัดขนแล้วเป็นพันธุ์อะไรเนี่ย หืม กินไหม อีกเหรอ ไม่ชอบกินใส่ถ้วยนี่นะ โอ้ หกหมดแล้ว ค่อยๆกินดิลูก กินไหม อ่ะ กิน อ่ะ อ่ะ เนี่ย กินเสร็จเดี๋ยวปัดขนเนาะ แปรงขน อิ่มแล้วเหรอ ไป พอเนาะ